มรสุมสุดๆมรสุมสุดๆมรสุมสุดๆว่าไปไหนแล้ววะโอ๊ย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 อะไรวะเนี่ยโอ๊ยเพื่อนรอกันดิโอ๊ยโอ๊ยระเบิดโอ๊ยโอ๊ยคือทำทำไมคือโดดไปทางเมื่อกี้ก็รอดแล้วอะโอ๊ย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 กระโดดแล้วแท้ๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมด่านนี้อีกแล้วแล้วด่านนี้อีกแล้วอะโอ้โหด่านนี้ยังแหลกอะบอกเลยเวลาอุฝั่งบุกอีกแล้วฝั่งบุกนี่เล่นยากมากเลยนะสำหรับแบบเนี่ยในคอมอะตั้งแต่เล่นมารู้สึกฝั่งบุกเล่นยากกว่า
ดีมากส่งใจไป
เฮ้ยส่งใจไปขอบคุณนะครับผมพี่อนุของหนูมันส่งของขวัญได้ยังพี่ลองจิ้มทำเป็นเหมือนเกือบจะส่งให้หน่อยว่ามันส่งได้ไหมเพราะหนูแบบจำไม่ได้แล้วว่าโดนแบนเหลือกี่วันจำได้ว่าล่าสุดดูเหมือนเหลือสี่วันแต่ไม่รู้ครบสี่หรือยังของขวัญจะได้ปลดแบน
ไม่ได้ได้
สักทียังไม่ได้เหรออีกวันมั้ง
รีบอ่ะ
เหลือเหลืออีกวันนึงหรือเปล่ารีบอะอ้าวแล้วพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าพี่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่มาดิสยังหนุ่ยไม่ได้เสียงดิสใครเลย
ดีครับพี่ฉาย
สวัสดีครับผมเราเป็นเกมไวอยู่แล้วเนี่ยหนูเล่นนะประมาณห้าทีจบบอกเลยแพ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีครับเอ้ยน้องยี่เหรอสวัสดีนะจ๊ะโอ้โหมืดตึ๊บเลยโอ้โหมรสุมมรสุมเวอร์มรสุมเวอร์มรสุมสุดๆมรสุมสุดๆมรสุมสุดๆโอ๊ยไปไหนแล้ววะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เพิ่งอ่านหนังสือเสร็จเลยค่ะ
เอาเหรอโอ๊ยน้องยี่ยังเรียนอยู่ใช่ไหม
น้องนนฉายต่างหาก
อะไรนะน้องสายเอ้ยสุดยอด
ใช่
โอ้ยเรียนเป็นไงบ้างเรียนเป็นไงบ้างจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เล่นรอนะ
เฮ้ยพี่ไอซ์อะไรอ่ะตกใจนะเฮ้ยเนี่ยโผล่เลยโอ้โหได้แต่หนูบอกเลยห้าทีก็จบแล้วโอ้โหหนูเล่นดีขนาดนี้ดูปืนสั่นเลยสั่นเลยยิ่งกว่าเจ้า
สัปดาห์สอบค่ะเลยไม่ค่อยได้เล่น ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาเหรอ เลยไม่ค่อยเล่นใช่ไหมโอ้โห สู้ๆนะขอให้เป็นไปได้ดีนะคะการสอบ ฉายตอนเรียนโคตรเบื่อเลยเวลาสอบ พอวงในหัวนี่มีแต่แบบเรื่องสอบอะเฮ้ยเพื่อนจะให้ไปช่วยจริงเหรอข้างในไม่น่าเข้าไปเลยอะ
ขอบคุณค่ะ คนสวย
ค่ะผม
โดดไปเดินห้าง
ขอบคุณที่มาดูด้วยนะอะไรนะ
เห็นโดดไปเดินห้างบอกตั้งใจสอบ
เอ้ยเอ้ย โอ้แหว หนูโอ้พี่พูดไปเรื่อย หนูตั้งใจเรียนที่สุด โอ้โห เบื่อสุดแล้ว
อาเวโดเท่าไหร่คะ
เวลา ขา อาเวโด อาเวโดเหรอลูกค้ามีเยอะเลยลูกค้าจ๋าเข้าไปดูในตะกร้าได้นะ
คิดถึงพี่ฉายเลย แวะมาอีกอีก
โอ้ยโอ้ยโดนธนูตัวเองโอ้ยเพื่อนรอกันดิ โอ้ยโอ้ยระเบิด โอ้ย โอ้ย คือทำทำไมคือโดดไปทางเมื่อกี้ก็รอดแล้วอะคือเพื่อนถ้าเห็นอยู่ตอนนี้คือขำอะนะคนในทีมคือขำอะนะแบบมันทำทำไมวะ มันทำอะไรของมัน ที่ถึงวิชัยข้อมูลนะลูกค้าค่ะอาเวโดมีหลายราคาเลยเริ่มตั้งแต่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะดูจากเพจเจ้าฉายขายโมเดลก็ได้หรือเข้าที่ช่องเจ้าฉายขายโมเดลก็ได้ใน TikTok จ้าลูกค้าค่ะมีขายทุกแพลตฟอร์ม search ที่ไหนก็เจอบอกเลยอยู่ทุกที่เจ้าฉายอยู่ทุกที่ โอ้ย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  เจ็บเจ็บ เย้ อือ นี่แหละเราอะปกติเราเล่นไม่ค่อยได้ใช่ปะจังหวะเรืองแสงนี่แหละจังหวะเก็บ จังหวะเก็บของเรา เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่ก็ถูกใจให้ด้วยนะ คนดูแปดร้อยล้านคนพี่ไอใกล้จบยัง
เพิ่งเล่นเอง
<laughs> โอ้โหไม่มีพี่ไอแบกหนูจะเล่นยังไงเนี่ย
หาตังประกอบคอมแปบ
อุ๊ยได้เลยโอ้ยแต่ว่ามีคอม แหลมเลยล่ะบอกเลย เมื่อก่อนอะพี่เอาคอมมาไว้เล่น YouTube อย่างเดียว เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมคอมเลยตั้งแต่ พี บี มันปิดไอ้นี่ไปอะปิดเซิร์ฟ Garena ไป
เปิดอยู่นะพีบีอ่ะ
นนนี่มาว่ะ
อะไรนะ
เปิดอยู่นะ
มันไปย้ายไปอยู่อันอื่นที่ไม่ใช่ Garena แล้วดิหนูรู้สึกว่ามันกากอะ
เอ้า เจเปโต้ไง
ลูกโป่งน้ำหนูยังไม่ได้ใช้เลย พี บี อะ เมื่อก่อนนะต้องเติมอะ
เฮ้ยเติมใหม่ได้อยู่
เติมทุกอะไรอาทิตย์หรือมั้งจำไม่ได้ละจำได้มันจะออกมาใหม่ตลอด นี่ ยิงใครไม่รู้
มีคนแชร์มาครับ
เฮ้ยมีคนแชร์เหรอ เฮ้ยใครแชร์เนี่ยขอบคุณนะจ๊ะ เด็กเด็กในแคนแน่เลยอ่ะ ขอบคุณที่ support นะครับผม
ฉันเอง
ไป เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออ้าอ้า
ไม่เป็นแล้วแม่ค้ามาเป็นสตรีมเมอร์ดีกว่า
เฮ้ย ตามัวแต่มองอันนู้นเขาเป็นสตรีมเมอร์ ขอร้อง ให้ได้ได้ไหมค่าไฟอ่ะสตรีมเมอร์อะ สตรีมเมอร์เดือนนี้หาตังค์จ่ายค่าไฟก่อนนะห้าพัน
วันนี้มาสองชั่วโมง
ค่าไฟโคตรแพงเลยมีใครแบบทำงานเกี่ยวกับการไฟฟ้าไหมฉายต้องทำยังไงให้ค่าไฟมันถูก แต่ฉายว่าเป็นเพราะว่า โอ๊ยโอ๊ย ฉายว่าเป็นเพราะว่าเหมือน แม่บอกว่าเหมือนหม้อไฟเรามันเล็กเกินกับไฟที่ใช้ มันคืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้แล้วมันต้องเสียตังค์ทำหม้อใหม่ฉายก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร หม้อมันเลยกินไฟ เกี่ยวปะ เกี่ยวปะ วันนี้มาใส่เกมใช่ อะไรนะพี่ไอ้
ใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่
อืมอืมเฮ้ยทำไมภาพมันกระตุกนี่เอาแล้ว frame rate เท่าไหร่เนี่ยก็เจ็ดสิบไม่น่ากระตุก หรืออาจจะไม่ขนาดนั้นเราลองลงไปเดินก่อน อ่ะก็ไม่ว่ะ minimap กระตุกเฉยเอาลืมเปลี่ยนภาษาไม่น่าวาง beacon ไม่ได้สักทีนึง หิวจัดขอ beacon หน่อย นี่มาแน่
โอ้โหเพื่อนไม่ฟู
ไปไป นี่อุ้ยยิงยิงในควันยิงในควันไงล่ะเออหูแตกกันมั้งเฮ้ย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 ยังไงขอบคุณค่ะเพื่อน นี่ถ้าไม่มีเพื่อนนะตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ จังหวะไม่น่ารอดมาได้เลย เมื่อกี้เหมือนเห็นใครสักคน เพื่อนแบกเน้นๆ ขอบคุณก็ตกใจนะครับผม ขอบคุณนะจ๊ะ ไปด้วยจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเข้าไปเข้าไป เอา เอา บี สอง บี สองยังไง เสียงเพลงเบาไว้ปะตอนนี้ในหูฉายเองไม่ได้ยินเพลงเลยสักแอะหนึ่ง โอ๊ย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  อะไรวะเนี่ย ทำไมเดินเป็นคลื่นอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โหเขินตายเลยขอบคุณนะจ๊ะคุณหมอ แต่คุณหมอไม่เห็นฉากเมื่อกี้ใช่ไหม ดีแล้วจ้ะที่ไม่เห็นอายเขา นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดเต็มเลยโอ๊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 ย ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย
ต้องลอง stream เกมผีแล้ว
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยต้องลอง stream เกมผีโอ้โห เล่นไม่ได้เลยเกมผีเกมซอมบี้อ่ะกลัว ยิงทางนี้ปะนี่ทางนี้ปะนี่โอ้ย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 
แอดตามบวกหนึ่งคุณตาม
โอ้ยเกมผียิ่งกว่านี้อีก สุดยอด
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยได้ยินแต่เสียงโอ๊ยอะ
โอ้ยโอ้ย ยินเสียงโอ้ยเหรอแป๊บนึงเพิ่มเพลงสิ
เอาโดนปิดกั้นของขวัญหรอ
ใช่โดนแบนสามสิบวันครับใกล้ปลดละ เหลือน่าจะไม่เกินสามวันน่าจะปลด เฮ้ย ไม่เกินสามวันน่าจะปลดของขวัญ
โอ้โห
อืมโดนแบบเต็มเหนียวอ่ะ ตอนแรกมันแค่ประมาณหนึ่งไลค์แล้วก็เริ่มหนึ่งวันแล้วก็เริ่มสามวันแล้วก็นั่นแหละ เจ็ดวันแล้วก็สองอาทิตย์เนี่ยหนึ่งเดือนแล้วทำอะไรไม่ได้ด้วย น้อยมาก
ตอนขายฟิกเกอร์
จ๋า ตอนขาย figure
ตอตออ่อนไหว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่าใช่ใช่ตอนขายของ TikTok เขาจะอ่อนไหว sensitive แบบหน้าถีบเวอร์ขยันแบนมาก
I love TikTok
เออขอบคุณนะคะ แต่ว่า TikTok อุ๊ยหูมีคนตายเหรอตาตาใช่ใช่ใช่แต่
ตกกะอีก
TikTok เขาอ่อนไหวแล้ว เอ ไอ เขา
ที่เป็นแมวเปล่า
ฉลาดเฉลียว เป็นแมว
ไอ้จบยังอ่ะ
แมวเป้าครับผม ว่ายตายเกิดให้ขอบคุณที่ติดตามครับพี่ไอซ์ยังยังยัง
ของพี่จะจบแล้วเนี่ย
หนู เอ้ยจริงปะเนี่ย
เกมไวจัดเลย
พี่ตั้งรับเหรอพี่ตั้งรับเหรอ
เออมี
ผมกัดนะ
หนูเล่นบุกโคตรกากที่แมวเป้าแมวเป้าครับผม
แต่บอท
ผมกัดนะนี่ ก็ตีให้ชอบกัดอ่ะ
ผมเป็นหมา
โอ้ยไม่มาเหรอจ๊ะ ไปไปไป
อ้าวไม่ขายของมาเล่นเกม
อุ้ยอุ้ย หนีแล้วแอบหนีมาเล่นเกม
ดูโปรไฟล์
โอ้ โอ้ย เจ็บ
เอ๊ะใครโดเนทพันหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ๊ะรีบดูเลยอะ
อะไรอ่ะไปไปเขาบอกว่าอะไรดูหมา นั่นหมาเหรอน่ะ รู้โปรไฟล์แล้ว
หมาพันจมูกยาว
ไม่เหมือนหมาเลยนะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเพื่อนมันแอบอยู่ตรงนั่น ที่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีก่อนขอหนีก่อน ขอหนีก่อน โอ้ยโอ้ย
กัดได้เห่าได้แต่นอนดีกว่า
โอ้ย โอ้ย นี่ นอนดีฝ่า ลงมาทำไมเนี่ย ต้องลงมาทำไม ต้องลงมาทำไมครับนี่ขอบคุณที่กำลังใจนะคะลูกค้าเอ้ยลูกค้าติดติดพวกแม่ค้าออนไลน์อ่ะเอ้ยฟุ้งฟิ้งทำอะไรเนี่ยทำเสียสมาธินะจ๊ะปกติก็เล่นแย่อยู่แล้ว แมวมาแมวมา นี่
ลงมาเกิดใหม่
นี่ลงมาเกิดใหม่อีกครั้ง โอ้ยเหลือร้อยเจ็ดสิบตัวแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนอยู่ข้างบนแน่เลย ยิง โดนเห็นไหมล่ะธนูอะจังชอบจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครอะเอ้า มานอนติ่มยิงเฉย หมอมานี่มา คุณหมอมานี่มา ลงมาเกิดใหม่เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เกิดใหม่อีกทีก็ตายใหม่อีกแล้ว โอ้ยไม่จำเจ็บไม่จำตัวเดิม อะไรเนี่ยขอบคุณนะคะคุณหมอ ขอดูหน้าหมอเลยสิ มาอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย มาอีกไหมเนี่ย โอ้ยมันควันอะไรนี่ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน เดี๋ยวมันก็มาอีกเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง ไว้หลังเหรอโอ้
พี่ป๋อมาเป่าวันนี้
ย พี่ป๋อเหรอยังไม่เห็นเลยนะวันนี้ แชร์ให้พี่ป๋อก่อนแชร์ให้พี่ป๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอ <laughs> แชร์ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแชร์ไม่ได้ โอ้ยกระสุนหมดไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ยิงไปก่อนยิงไปก่อน <laughs> เต็มเลยโอ้โห ที่เมื่อกี้ไม่มีคนมา เฮ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ถึงประมาณตีสองครึ่งนะจ๊ะ อุ้ยขอบคุณที่คอยติดตามนะคะ
นอนนี่โดเนทมาสองร้อยบาท
เฮ้ยนอนนี่
อะให้รวมกับยอดด้วยนะ
ฮะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อะไรนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อะไรนะ
ยา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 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 หยอกหยอกห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณนะจ๊ะนี่ นี่เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ ขอบคุณนะคะ ขอจังเลยอ่ะ โอ้ย มันจะคิมีโนโตแล้วตอนนี้ มันจะเสี่ยวเกิน โอ้ย ตายเลย ตายเลยขอบคุณนะจ๊ะตอนนี้หมดแต่โอนเงินอยู่ปะเนี่ย เอาหมดแต่เอิญอยู่ปะเนี่ย
จุ๊บไหมพี่นนนี่
อะไรนะ
กว่าจะโดเนทได้
จุ๊บไม่เอ้ยจุ๊บไม่ได้เลยสิจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะขออ้อโอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรยังหนาแมวก็จะกระโดดขึ้นตักเอามา เร็ว เร็วเร็วเข้าไหมเนี่ย เร็ว ห่วย นอนนี่จ้าอยู่ไหมจ้าขอบคุณนะจ๊ะ สโลเวอร์ ตอนนี้บอกเอาออกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย นางแมว
ขนลุก
คนลุกเกินเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รักกันตั้งแต่ตอนไหนก่อน เราพวกเดียวกันสินนนี่ ไป
ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้าชา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใช่ขอร้อง เกลียดอ่ะ เกลียดอ่ะ ฉันไม่ต้องเขินหรอกตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอทราบ ฉันรู้ว่าเธอทราบ ว้า ว้า ไม่อะ ไม่อุ่นเลยจังหวะมั่วเมื่อกี้
สตรีมพับจีสินนนี่โดให้อีกเป็นพัน
โอ้ยพับจีหรอ
ลอกเจ้า
หนึ่งในนั้นคือนนนี่มาล่อฉันแน่นอน นนนี่เปิดจอคู่เลยอะ ฉายอยู่ไหนวะฉายอยู่ไหนวะ โดนนนนี่แน่นอน เล่นพับอะ ทางเดียวที่ไม่โดนคือต้องให้แบบว่านนนี่แบก เต้านั่นไม่งั้นโดนแน่ เละเป็นคลี่
ขาดอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเอาเลยไหมห้าสิบห้า
เอ้ย มันจะดีนะจ๊ะ มันจะดีนะจ๊ะ อ้าวหลุดจากเกมแป๊บนึง อันนึงอันนึงอันนึงเอาไว้กดอะไรวะอ๋อกดนี้กดนี้เฮ้ยปืนหนึ่งไปไหนอะอ๋อนี่นี่ ไม่ไม่สนิทกับปุ่มเท่าไหร่จ้ะขอโทษจ้ะ ไม่เดี๋ยวไม่ค่อยสนิทกับปุ่มเท่าไหร่ นี่ วาง beacon เรียบร้อยใครจะกินใครหิวก็มา beacon อะไรอะ เอาซะหน่อยเติมมุก
มือกับปุ่มไม่สามัคคีกันอีกแหละ
เติมมุก เอ้ย เอ้ยดูดิดูดิเห็นไหมล่ะ นี่นะนำนะนำปี้ นี่ดูการยิงดู step ของพี่ตายเลย อย่าพูดว่าดู step อย่าพูดอย่างนั้น เห็นไหมเนี่ยมีแมวนอนอยู่อะเห็นปะมันเห็นอยู่ไหมกล้องมองไม่เห็นเหรออันนึงเอ้ยหมอปลุกแล้ว นี่ ขยันปลุกด้วย อ้าวไม่ใช่ เฮ้ยปีหนึ่งอะไรเนี่ย ผมยึดได้ตอนไหนเนี่ย อ้าโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันเอาสงครามใหญ่มาเลยอะ มันกะว่าอันนี้แหละจบตั้งแต่ตอนนี้พี่ไอ้นี่หนูใกล้แพ้แล้ว อะไรวะ ทำไมเล่นขี้เลนนี้อย่างนี้ พี่ไอ้อยู่ป่ะ
เม้นอยู่
นี่หนูแบบอ่อนให้มันเกินไปเปล่าวะ พี่ว่าหนูอ่อนให้มันเกินไปเปล่าวะเอ้ยบีสองอะไรเองหนาวเนี่ย <laughs> นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้ย เล่นแบบสับหว่างรู้มากนัก ลืมกดง้างลืมกดง้าง ไปเพื่อน อ๋อ กระโดดแล้วแท้ๆขอบคุณที่กดไลค์นะจ๊ะ กดไลค์นี่รักเปล่าเฮ้ย คนลุกคักพ่อปู่เอ้ย พ่อปู่เอ้ย พี่ไอ้หนูจบแล้วอ่ะ จบแล้ว
รอก่อนของพี่เหลืออีกร้อยเจ็ดสิบกว่าตัว
จบไวแท้ละ
เฮ้ยแพ้เราจบโคตรไวอะ อะไรอ่ะ เป็นเพราะเพลงแน่เลย
รักสิจ้า
ลอง
นั่งฝอยไปก่อนนะ
เฮ้ยขอร้อง อะไรนะพี่ไอ้
นั่งฝอยไปก่อนนะ
นั่งฝอยไปก่อน ร้อยตัวเลยเหรอเฮ้ย แย่ เอ้า เพลิสคาดีบีผมไปได้ละแป๊บนึงกันจ้ะ ดูยังไงวะประวัติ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  ประวัติดูไงนะ ประวัติตรงนี้ แล้วยังไงต่อ นี่ไงนี่ไงจะแล้ว แย่ ย่า มาแล้วมาแล้ว สวัสดีนะคะเป็นไงบ้างเป็นไงภาพโอเคไหมได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนหลังจากที่พยายามแบบจะทำให้ได้มันต้องไลฟ์สามครั้ง มันต้องไลฟ์สามครั้งเนี่ยกว่าจะได้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอันยองอันยองอันยองทำไมทุกคนถึงแบบนอนดึกกันแท้ เออนี่นี่เห็นปะเห็นปะเห็นไหมนี่ดูแนวนอนนะเห็นนี่ ฟุ้งฟิ้งบักฟุ้งฟิ้ง อยากขึ้นมาโซย
นอนนี่โดเนทมา หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
กระดิ่งอยู่ไหนวะกระดิ่งวะ
ให้มันจบจบไป
ขอบคุณนะจ๊ะเอ้ยมันจบจบไปเดี๋ยวตั้งใหม่ตั้งใหม่อีกรอบตอนนี้ เฮ้ยขอบคุณนะคะเย้ฟิงขอบคุณเร็ว ฟิงฟิงขอบคุณนอนนี่ เร็วขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมโอ้ยโอ้ยดูหน้าฟิงดิเหมือนแบบ โดนบังคับอะอันเนี้ย คือแมวแมวโดนบังคับเกินขอบคุณนะจ๊ะ เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนยางพารา
สุฮะ อะไรนะ เฮ้ยคุณก้อนเทียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผม
มาขายโม
จริงขอบคุณนี้ขอบคุณนะจ๊ะนนนี่อุ้ยนนนี่ ขอบคุณนะจ๊ะ มาขายโมเอ้ยขอร้องโดนตามไปขายโมเดลเหรอโมเดลไปดูได้ที่ช่องเจ้าฉายขายโมเดลนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ ไป ลงป่ะลงไป อ่ะจะนั่งหรือจะลงก็ได้เอาสักอย่างหนูเอ้ย เกรง
วันนี้สตรีมเกมเหรอ
เกรง ใช
ตามห้าสิบห้า
่ ซื้อเนี่ยใช่จะเตรียมเกมมาสามเอ้ยสี่วันนี้วันที่สี่นะวันที่สี่แล้วตามเฮ้ยโดนตามเหรอโอ้โห โอ้โห แม่บ้านกลับมายังคุณเซ ไปแล้วคุณฟิงบอกไปแล้ว นี่มันใช้มาใช้ให้พูดไม่เขินไปดีฟ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะคะใครเล่นในคอมมาเล่นด้วยกันได้นะแม่ค้าอยู่นี่แล้วใครมาขายเฮ้ยวันนี้นี่ไปแล้วนะ
แม่ค้าอยู่นี่แล้วใครจะมาขาย หนีนอนดีกว่าห้าร้อยห้าสิบห้า
วันนี้ไลฟ์ขายโมเดลไปแล้วตอนสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มไม่ดูหรอน้อยเกิน หนีนอนดีกว่าจบละจบละจบละ จบแล้ว ใครอยากเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันได้นะจ๊ะ
โหลโหล
ค่ะว่าไง
ใครหยอดนอน
มองไปทางไหน
ครับ
หนีนอนอ่ะ
ก็เจอแต่งูบองหลา
ใครหนี ใครหนี ใครหนีนอน มองไปทางไหนก็เจอแต่ งู งูบ่องหลา งูบ่องหลาคืออะไรหรอ คืองูอะไรเหรอ
งูบ้องหลาเปล่า
เอ้ย งูบ้องหลาคืออะไรอะ งูบ้องหลาคืออะไร
อ่าไม่รู้จักกันเดี๋ยว
คืออะไรอะ เคยแต่โดนบ้องหูอะเฮ้ย
โอ้
หลับไปโหลดเกมมายิงแม่ค้าดีกว่าเอา
ไปอยู่ไหนมาวะน่า
headshot เลย
โอ้โห อย่าอย่า อย่าทำผม ไม่กล้าเล่นพับจีกับนนนี่กลัวโดนสองจอ กลัวนนนี่แบบว่ามาแอบยิงผม ไปไปไปพี่ไอซ์มายังจบยังเนี่ย
จบแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยแพ้หรือชนะ
แพ้สิจ๊ะ
สตรีมสไนดีกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า
แพ้เหมือนกันนี่ดา ก็แพ้เหมือนกันนี่นะ อะไรครับเนี่ยอุ้ย โหสกอร์ ดูสกอร์นึง เดี๋ยวย่อจอก่อน ให้ดูสกอร์สวยงามของผม แล้วนึง ย่อลงมา เออ นี่ ก็ดูสกอร์สักหน่อยละสิ ไงล่ะ ต่อนาทีอะเฮ้ย ทำเป็นเล่น ยอดเนี่ย หนึ่งพันอะ ว่าเล่นแรกๆอยู่สองร้อย เฮ้ยเฮ้ย เสียงสะท้อนเฮ้ยเฮ้ย
ดักอุ้มคุณฉายดีกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่ไอซ์สองจอปะเนี่ย แอบจะยิงหนูหรือเปล่า
แม่ค้าโหด
เฮ้ย ดูยังไงอะ scoreboard เนี่ยเนี่ยเจอแล้วอุ้ย kill ไปสามห้าเอง ไหมคะโห ได้จากไอ้นี่วาง beacon มันไปได้แต้ม beacon